ขายถึงกี่โมงครับเนี่ย
ขายถึงทุ่มหนึ่ง
โอ้ วันไหนมีตลาดนัดครับ
วันพุธศุกร์เสาร์ครับ
แล้วมาขายไหมครับตลาดนัด
เข้าถนนคนเดินเลยครับ
โอเคขายอยู่เนาะ
อยู่ตรงหน้ากองอำนวยการเลย
<laughs> เคย
วันธรรมดาวัน
เคยมาอยู่เคยมาอยู่
ตลาดนัด
ครับ
อยู่หน้ากองอำนวยการ
แต่ถ้าตลาดนัดนี่เลิกดึกหน่อยเนาะ
ตลาดนัดก็ สองทุ่มครึ่ง เขาก็เก็บร้านกันแล้วค่ะพ่อค้าแม่ค้าตรงนั้น
อืม2 ทุ่มเก็บแล้ว
ลูกค้าไม่มีเขาก็
ครับ
รีบเก็บกัน
แล้วถ้าใหม่ๆมันอร่อยเนาะถ้าใหม่ๆร้อนๆใช่
ได้บรรยากาศอยู่ค่ะทำเสร็จแล้วกินเลย
ใช่นั่น ถ้าปล่อยไว้เย็นมันจะหยาบเนาะมันจะหยาบมัน
ปล่อยไว้เย็นเหรอคะ
เออมันจะไม่กรอบ
ถ้านานเกินไปมันก็ไม่กรอบ
เออมันไม่กรอบ
กล้วยปิ้ง
เสน่ห์ของมันก็อยู่ตรงกรอบนี่แหละ
แม่เอาอันไหนดีจ๊ะ
อัน ไปวัยรุ่นมักกินหยังล่ะ
วัยรุ่นมักกินพริกเผาหมูหยองบ่
<laughs>
อ่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
อ๋อ อ๋อวัยรุ่นเหรอซื้อให้ใครครับ
วัยรุ่นวัยรุ่นมักหวาน
ซื้อให้ร้าน
อ๋อให้ร้าน <laughs> วัยรุ่น คนขายจะรู้ดีครับนะ
มีหลายรุ่นเลย
<laughs>
วัยรุ่นแม่ค้านี่มีหลายรุ่น
นี่ละมสามนี่ละรุ่นมสาม
รุ่นม.3เอาพริกเผาหมูหยองก็ได้เนาะง่ายๆ
อารุ่นมสาม เอ อ
ถ้าเขาอยากกินคักก็นั่นเขาก็จงเจาะจงมา
เอ้ยถ้าพริกเผาเดี๋ยวมันจะเผ็ดใช่ไหมครับ
ตัวเรา
ใช่
เออมันจะเผ็ดนะ
บ่ได้สั่งเด้ข่อยมาข่อยเห็นข่อยซื้อ้
จ้ะโอ
อ่ะ
ไว้แล้ว
ย
อันนี้ผมก็สั่งวัยรุ่นเหมือนกันวัยรุ่นตอนแก่
วัยรุ่นหลายตอนค่ะ
ออกหวานๆไอ้ไส้ไอ้หมูหยอง
ฝอยทอง
เอ้ยไส้ฝอยหยองเอ้ยฝอยทองไม่ใช่หมูหยอง
หมูหยอง ฝอยทองก็จะสายหวานล่ะค่ะ
ถ้า ถ้าหมูหยองมันออกสาย
หมูหยองก็หวานเหมือนกัน
คาวเนาะเออ
หมูหยองก็หวานเหมือนกันค่ะหมูหยองไม่คาวแต่ว่า
เออแต่เป็นหวาน มันกึ่ง
มัน
กึ่งคาวกึ่งหวาน
ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไร
ใช่ใช่
จักบาท เอาเจ้าเด้อจักบาท อันนี้เพิ่นจักบาท
อันนี้20 บาทจ้ะ
20 บาทครับ
อ่ะ
ค่ะ
ภาษาลาว
แต่พอให้
อันนี้ซาว
ภาษาไทยก็20ไอ้ใส่เนยใช่ไหมครับ
อันนี้เนยค่ะ
เนย
มันจะ
แล้วก็ไส้
ใช่ที่ควรกรอบ
โอเค
ถ้า20 บาทก็จะประมาณนี้
ครับ
ถ้า30ก็หลายกว่านี้
เออ
40ยิ่งหลายใหญ่เลย
<laughs> ใช่ แล้วแต่เงิน
<laughs> บอกปริมาณได้นะคะ
เออเออ
อยากกินมากอยากกินน้อยบอกแม่ค้าได้
แต่แป้งเนี่ยเท่ากันแต่ขึ้นอยู่กับไส้
แต่แป้งนี้เท่านี้แหละค่ะแป้งนี้เท่านี้แหละค่ะ
เหมือนกับลูกชิ้นแหละเออเหมือนกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ปริมา
<laughs>
ณนี้แหละ
เออถ้าถ้วยแพงก็ใส่ลูกชิ้นเยอะหน่อย
จัดไปเลย
อันนี้ไส้อะไรครับเนี่ยกำลังทำอยู่พริกเผาโอ้นี่พริก
ใช่พริกเผาหมูหยอง
แบบวัยรุ่น
มีเหมือนกันนะคะพริกเผาฝอยทองอ่ะ
อันนี้วัยรุ่นตอนต้นถ้าไปเนี่ย
มีลูกค้ากินพริกเผาฝอยทองประจำเหมือนกัน
เออครับครับ
สายเผ็ดหวาน
สายเผ็ดหวาน
เอาหมูยองมาให้แล้ว
มีหลายรสเนาะ สมชื่ออยู่สถานีเครปครับอันนี้
สถานีเคตามใจจวด ตามใจจวด
ขายอยู่หน้าร้านไฮมาร์ท
เดอะไฮมา
ไฮเปอร์มาร์ทเนาะ
อยู่ตรงโน้นเดอะไฮมาร์เก็ตอยู่ตรงนี้
ครับ มาร์เก็ตอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงหน้าเดอะไฮ ถ้าเดอะไฮจะเป็นตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นเดอะไฮ
อยู่หน้าเรือไฮนะครับ อันนี้น่าอร่อยนะครับขนาดยังไม่เสร็จน่าอร่อยเลยครับ โอเค
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วครับ